เอาแล้วขายอะไร
มันขายของแบบเกยอะค่ะมาหมดอะค่ะ
อ๋อ
คนตั้งหลุมเขาหลอนๆเนี่ยมาขายกล้วยเลย นะตุกโซ อันนี้ก็คือบอกกู้เขามันกว้างๆหน่อยนะไมโครนี่เนาะ ตอนเริ่มแหลกกันเนาะแปลงกว้างๆหน่อยกัน ไปใส่เมื่อตั้งเดิมเสียหลงอีกหน่อยยุ่งหนึ่งที หลง
นี่ไงร้านเหล้าตรงเนี้ยมีขายสปาเราเนี่ย
อืม
เรือนี่หน่อยเดียวนะดีหวานเนี่ยก็จะไก่มัน
เออเดินมาหน่อยนึง มันขายสปา
แค่ไปกินแล้วกันนะ
<laughs> มี
เข้าได้ขนาดนะ ที่ไหนจะว่าไป
ปุ่นนอกคนนี้ โอ้มันใช่ป่ะเส้นไหน
จี้เส้นนี้เหรอที่ทำมาตรงนี้เหรอ
ฮะ เส้นนี่ก็ฮะมันทางสายไฟนี่
ไปโห่ว่าลงแหมแล้ว
เออแม่แล้ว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  อันนี้เปิ่นทำไมแปลงอีกเหมือนกันนะหมดร้านแบบเนี้ย
อันนี้กัน
พันเนี่ยร้านแบบเนี้ย
เพื่อเอาตากสา
อ๋อแต่เออเขาว่าแต่ละบ้าน
เวลาฝนตกมันเป็นอย่างแดดมันพุด
อ๋อว่าแต่ละ อ๋อก็แต่ละบ้านเปิ่นทำไมแปลงเหมือนกันหมดเลย
ตาก อืม ตากซาตากอย่างเก็บซามาคือ
โอ้ปลูกชา
เหม็นไอ้หน่อย ฮะ เหมือนจะมาเข้ามานี่มจริงอะ
แม่นแหละแม่นแหละ
ป้าเข้ามานี่อย่างนั้นผมจะเลย
นี่ครับ
อ๋อ ก็ว่าเป็นโรงอะไรอย่าง
หมู่บ้านซีหมู่บ้านไหวมีวะนะ
โรง ตากชา อะ
จีนวะอีกภาษานั่นวะมีสี่หมู่บ้านกันวะ
มีจีนมี
เอาไปใจวะไอ้น้อย
อย่างอ่ะ
หืม
ฮะ
จะกันเลี้ยวลงเพกอ่ะ
เอ้ย นี่ไปใจวะ
มีกี่ภาษาเหรอมีจีนมีอาคามีอีก้ออีก้อมีก็ฮะ
อัน
อ้าวแต่ละไปไหววะเนี่ย
ไปใจจงว่าเป็นเลยน้อยพิษต่างไหนอ่ะ แม่นแม่น จังหวัดบางทีกะ
ฮะ แคบนะ
อืม
เออ
อ๋อนี่ก็มีร้านขายของ
เอ้ยเฮ้ย ขี่รถไปตรงพุ่น
อ๋อโอ้มะม่วงต้นนี้น้อยนะคะนั่นเลยเนี่ย
ท่านจะว่าเขาไปหน่วยนี่บ้าน
โอ้ยนอกพุ่นเตะเว้ย
กะนิ่มใจกะ
นี่เจ๊ก
โรงเรียนนี่ก็เจริญหน่อยนะ
อันนี้โรงเรียน
โรงเรียนหมอ
นี่โรงเรียนใหญ่
ห้วยน้ำขุ่น
อืม
ห้วยน้ำขุ่น
เนี่ยไอ้บอลสอนเนี่ย
อืมพอนะ
นี่อย่างมันจอดจอดอย่างมันน่ะ นี่อย่างกันพ่อนะจอดจอดจอดอย่างพ่อนะ
นี่ ไม่ทำสิ
อ๋อ ต้องทำมาแค่เลยเนี่ยคันเนี่ย
อืม ดูส้วม
มาไก่เนาะ
อืม
โห นี่
มันต้องดูจันเดินกันจอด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 อย่างพ่อนะ
โรงเรียน
มันหันรถป้าเพ่มันบอกไอ้จอด
อ๋อ
บอกโจรใส่เปิ่นบอก
อ๋อเหรอ
จันมันก็หันอยู่หรอกเนี่ย
จอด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 มันอยู่บนมันหันเหรอ
ขายปลีกและส่งนี่เป็นขายอย่างอ่ะ
โบยเนี่ยกะโบยเนี่ยกะจะไปหับซื้อโบยเนี่ยกะ
อ๋อ
อืม
อ๋อ ขายปลีกและส่งอ๋อ อ๋อ
เนี่ยกะ
เก็บโบย
โบยเนี่ยกะ
เนี่ยบ้านในจังหวัดนั้นลงเนี่ย
ฮะไหนบง
จังหวัดของไม่ใช่บ้าน
พริกหนตั้งไงกะ
นี่ไงนี่ไงนี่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 ไงเป็นแปลงอย่างเดียวเนี่ยตรงนี้
นี่ก็แห่งบ้านนั้น
อ๋อแต่ของ ประเจของลุงน้อยว่า
กูจะมุ้งอะไรอ่ะ
อ๋อประชุมบ้านห้วยน้ำขุ่น
น่ะเป็นจอดหันน่ะเอียติดตั้งไอ้ล่ะมันเหียกะเมื่อกี้
ก็
บ้านเถอะ
บ้านหลังนี้สวยอ่ะพันเนี่ยงามอ่ะ
อืม
เนี่ย ของสปะสเก็ต ไหนเพื่อน
ก๋วยเตี๋ยวข้าวมันไก่เนี่ยฮะนั่นใช่
เนี่ยก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
ไหนอ่ะ
เนี่ย
อ๋อ ข้าวซอย
ติท่าเอีย
ไก่
ฮะ
ติท่าไหนอ่ะ
อ๋อ
ร้านก๋วยเตี๋ยวนี่ข้าวมันไก่นี่เนาะ
ไหนอ่ะ ติดฮันเนาะแต่อยู่ไหนบ่ฮู เอ้ เอ้า ฮักใครวะ
ว่าต้องปู้จักฮะ
กา มาแอ่วกา
เออ
ห้างหุ้นส่วนจำกัด
พูดเนาะ มันเนาะ หลังนั่นเนาะ เนี่ย
หัตถกิจเทรดดิ้ง สาขา
เนี่ย เนี่ย กอเนี่ย
นี่
เออ เนี่ย
หัตถกิจเทรดดิ้ง ไหนอะ
นั่นเนาะ อ่อนๆ แอๆ นั่นเนาะ